สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่อาจารย์จัดขึ้นมาพิเศษค่ะ คอมโบ สิบ เส้นปังที่ทำให้ชีวิตรุ่งโรจน์ร่ำรวยสำเร็จ และ สิบ เส้นพังที่ทำให้ชีวิตอับเฉา มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง เส้นที่ออกมาจากเนินอังคารสูงพุ่งไปยังเนินพฤหัสใต้นิ้วชี้ จะประสบความสำเร็จทางด้านการต่อสู้ทางธุรกิจการงาน ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นความความสำเร็จ สอง เส้นอาทิตย์ที่เกิดจากเส้นพุธขึ้นไปยังเนินอาทิตย์ใต้นิ้วนาง จะเป็นผู้ที่มีความกระตือรือร้นสูง เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจการค้าการขายในจำนวนเงินมากๆ แล้วประสบความสำเร็จ มีเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองร่ำรวย สาม มีเส้นพุธหลายเส้น จะเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดี พูดจาดี มีเหตุผล พูดเป็นเงินเป็นทอง พูดอะไรไปใครก็เชื่อ มีหัวทางด้านการค้าการขาย ด้านเงินเงินทองทอง ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจและลงทุน เส้นพุธที่เกิดจากเส้นข้อมือ แล้วมีปลายแยกลงไปตกร่องระหว่างนิ้ว นางและนิ้วก้อย จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จก้าวหน้าเจริญทางด้านธุรกิจการงาน แต่จะเป็นคนฟุ่มเฟือยใช้เงินมือเติบ เส้นสมรสโค้งลงต่ำมาจดกับเส้นใจ จะเป็นคนที่รู้จักการประนีประนอม ทำให้ชีวิตสมรสราบรื่น ออมชอมซึ่งกันและกัน ความสุขสดชื่นในชีวิตคู่ สูงกว่าคนปกติธรรมดา มีเส้นอังคารชัดลึกไปจดถึงเส้นข้อมือ จะเป็นคนที่ได้ย้ายถิ่นฐาน บั้นปลายจะได้ไปอยู่ต่างประเทศ อยู่ห่างไกลบ้านเกิดเมืองนอน ไปตั้งถิ่นฐานรกราก อยู่ในต่างประเทศต่างแดน เจ็ด เส้นอาทิตย์ชัดเจน และตรงปลายมีดาว เป็นคนที่จะมีโชค มีชื่อเสียง มีเกียรติ มีลาภลอย ลาภจร โชคทางด้านการเสี่ยง มีโอกาสที่จะถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ รางวัลใหญ่ บนเนินสุขมีเส้นอุปถัมภ์หลายเส้น เป็นคนมีเสน่ห์ ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู ดวงดี มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ เมตตา วาสนา มีเส้นที่มาจากเนินจันทร์เข้ามาค้ำ จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู หรือมีเพศตรงข้าม ให้ความช่วยเหลือ ซัพพอร์ต ดูแล ช่วยเหลือค้ำจุน ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ใครที่มีเส้นพุธยาวมาคมชัดและไม่แตะกับเส้นชีวิตนะคะ ไม่แตะกันสองเส้นนี้จะมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บจะไม่ค่อยมาเบียดเบียน เป็นโรคอะไรก็จะรักษาหาย มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง อายุยืน มีสัญลักษณ์รูปวัดอยู่ในมือ เป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะคะ ทำบุญบริจาคทานยิ่งให้ยิ่งได้นะ สร้างบารมีด้วยการให้ทานนะคะ ขจัดความตระหนี่ถี่เหนียว ให้ทานแล้วจะโชคดีนะคะ มันทำทานบ่อยๆ โชคดี มีโชคลาภ พบความสำเร็จ การงานก้าวหน้า มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูดี และมีชื่อเสียงที่ดีด้วย เส้นพังที่หนึ่ง ผู้ที่มีเส้นเสา แล้วมีเส้นวงศุกร์เข้ามาตัด แล้วยังมีกากบาท บุคคลผู้นั้นจะพบกับความสูญเสียในหน้าที่การงาน เสียเกียรติ เสียชื่อเสียง ชีวิตตกต่ำ เส้นพังที่สอง เส้นชีวิตสั้นแล้วยังมีกากบาท ตรงปลายเส้นชีวิต จะอายุสั้นเพราะขาดสติยับยั้งชั่งใจ ทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือสัมมาเลเทเมาจนคลองสติไม่อยู่ เส้นพังที่สาม บนเส้นชีวิตมีสัญลักษณ์รูปดาว ให้ระมัดระวังว่าดวงจะถึงฆาตประสบอุบัติเหตุ ให้ทำบุญหนีบาป ให้บุญกุศลที่ทำส่งให้แคล้วคลาดผ่อนหนักให้กลายเป็นเบา สี่ บนเส้นใจมีกากบาท จะทำให้ผู้นั้นเกิดความเศร้าโศกเสียใจอันเหตุเนื่องมาจากคู่ครองคนรัก เส้นพังที่ห้า มีเส้นที่ออกมาจากเนินศุกร์แล้วไปยังเนินจันทร์ จะพึ่งพาญาติพี่น้องไม่ได้ จะต้องพึ่งพาตัวเองเท่านั้น หก มีเส้นที่ออกมาจากเนินอังคารสูง บุคคลผู้นั้นจะมีเพื่อนที่พึ่งพาไม่ได้ มีแต่เพื่อนกิน ไม่มีเพื่อนตาย เจ็ด เส้นชีวิตที่มีเส้นตัดเยอะๆ ญาติพี่น้องจะนำความเดือดร้อนและปัญหามาให้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านการเงิน การงาน หรือพึ่งพาอาศัยกันไม่ได้เลย ถ้าบนเนินศุกร์ตรงสร้อยข้อมือมีเส้นตั้งขึ้นที่มันไม่สวยงามโค้งงอ นั่นหมายถึงเส้นบุตรที่พึ่งพาไม่ได้ มีบุตรแต่พึ่งพาไม่ได้ เก้า ในมือมีเส้นวงเสา โค้ง ระหว่างร่อง นิ้วชี้กับนิ้วนาง จะผิดหวังบ่อย ชีวิตมักพบความพลาดหวังผิดหวังอยู่เรื่อยๆ สิบ เส้นวงศุกร์ไม่สวย ขาดขาดไม่ปฏิปต่อกัน จะเป็นคนที่มักมีรักซ้อน พลาดผิดหวังในเรื่องของความรัก มักมีเรื่องเศร้าโศกเสียใจอันเนื่องมาจากความรัก หากสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ อาจารย์มีแพ็กเกจนะคะ ลายมือพยากรณ์ค่าครู หกร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งแพ็กเกจนี้นะคะจะวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวา คำทำนายจะออกมาในรูปของคลิปวิดีโอนะคะ แพ็กเกจที่สองก็จะเป็นการลายมือพยากรณ์บวกโหราศาสตร์การผูกดวงนะคะ ใช้วันเดือนปีเกิดในการผูกดวงเพื่อดูพื้นฐานดวง บวกกับการทำนายวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวา คำทำนายจะออกมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอในการวิเคราะห์ลายมือ หนึ่งคลิป และในรูปแบบของ ไฟล์ Word นะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า หน้าในเรื่องของการผูกดวงดูพื้นฐานดวงค่ะ สามารถถามได้ ห้า คำถามนะคะสำหรับแพ็กเกจ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แพ็กเกจที่สามก็คือการเปิดไพ่ทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่นะคะ สามารถถามได้ ห้า คำถาม แล้วก็ครอบคลุมในการทำนายเนี่ย สาม เดือน ค่าครู สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และถ้าหากสนใจแพ็กเกจไหนนะคะ ในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะแอดไลน์ คิว อาร์ Code นี้นะคะ เข้ามาเพื่อที่จะขอรายละเอียดในเรื่องของแพ็กเกจต่างๆในการดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ